สวัสดีค่ะ 12 ราศีค่ะ อดีตปัจจุบันและอนาคต ไปต่อกันที่ราศี มิถุนธาตุลมนะคะ ภาพรวมค่ะ มาเล่าเรื่องราวในอดีตได้เรียนรู้อะไรบ้างนะคะ เพื่อนๆชาวมิถุน จะมาร่วมแบ่งปันกันนะคะ อดีตค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆชาวราศีมิถุนนะคะที่น่ารักมากมายนะคะ ขอบคุณสำหรับ คอมเมนต์น่ารักน่ารักมากมายค่ะ เป็นกำลังใจกันสม่ำเสมอนะคะ ขอบคุณท่านสมาชิกทั้งเก่าและใหม่ที่ สนับสนุนกดไลค์กดแชร์ค่ะ เป็นกำลังใจกันค่ะ มีความสุขทุกท่านค่ะ อดีตค่ะ อดีตนะคะ ฝันจะเป็นจริงต้องลงมือทำนะคะ ไม่มโนนะคะ ขยันหารักรักในฝันนี้ นะ ต้องขยันค่ะ ความพยายาม อยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น ไม่สำเร็จนะ ฝันเป็นนามธรรมนะคะ ถ้าจะเป็นรูปธรรม ต้องใช้ความพยายามมากนะคะ ไปเริ่มต้นใหม่แล้วค่ะ ไปเริ่มต้นใหม่ สิ่งที่ไปเกี่ยวข้อง ขยายผลออกไป คิด ไปไกล ว่าฝันจะเป็นจริง คิดทำร้ายตนเองนะคะ คิดไม่ดีค่ะ พบรักใหม่ที่ถูกใจแล้วค่ะ แต่ที่ขยายออกไปนั้นไม่ดีค่ะ ความฝันอยู่ไกลค่ะ นะ มันไกล เพราะว่าไปเจอคน เงียบ เงียบกริบเลย คนเฉย คนเย็นชานะ ไปเจอ ความรัก ที่ ไม่สมหวังค่ะ ผิดหวัง นะ ขยายผลออกไป ก็ ต้อง อดทนข่มกลั้นนะ เกินจะทนนะ ไปขยายผล ทำในสิ่งใหม่ๆดีกว่านะ ไปทำในสิ่งที่ เริ่มต้น สุข สบาย นะ รักที่ปรารถนา ผิดหวัง อกหักรักคุดค่ะ ไปทำการงาน ที่ทำมายาวนานแล้ว รวยนะ ขยายผลออกไปร่ำรวย เป็นมหาเศรษฐีเลยค่ะ การเงิน นะคะ งานบริการ งานดี งานยินดีรับใช้ เสียสละเป็นผู้ให้ นะยิ่งให้ก็ยิ่งได้นะ ได้พบกับเศรษฐีค่ะ ไปพบกับผู้มีประสบการณ์นะมีเกณฑ์ชาวต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นต่างประเทศ เป็นมหาเศรษฐีนะคะ รักค่ะ ความรักค่ะ รักกับคนอีกถิ่นที่ ฝันไม่เป็นจริงค่ะ ตามติดกันเข้าสู่ ปัจจุบันค่ะ อดีตอกหักรักคุดผิดหวังค่ะ คนในฝันนะ เจอคนเงียบนะ ยังรากลึกไม่ถึงนะว่าเขาคิดอะไรอยู่ อย่ากระนั้นเลยนะไปขยายความสัมพันธ์ กับ มหาเศรษฐีดีกว่า ตนเองก็ได้ทำการค้าขายรุ่งเรืองค่ะ เข้าสู่ปัจจุบันแล้วค่ะ วันที่7 เดือน 7 วันนี้แหละค่ะ มฤตยูลึกลับย้าย ความคิดโครงการ ที่ฝันเอาไว้ไม่สำเร็จ วันที่7 เดือน 7 โครงการนี้นะมฤตยูลึกลับ ความรักลึกลับ นะความรักเงียบๆนะไม่เปิดเผย ย้ายตั้งแต่วันที่7 เดือน 7นะยาวไปเลย7 ปีเต็ม นะ ความรักที่อยู่หนทางไกล โครงการนี้ จะสำเร็จหรือไม่นะ7 ปีเต็มค่ะ โครงการในฝันค่ะ จะไล่ล่าให้เป็นจริง จะเป็นจริง ก็ต้อง แก้ไขสิ่งที่มีอยู่นะ ได้พบกับเพศตรงข้ามเป็นมหาเศรษฐีค่ะ มหาเศรษฐีนะการเงินค่ะ การเงินค่ะผูกพันกันมั่นคงแล้ว ต้องแก้ไข ปัญหาณปัจจุบันกรรมก่อนนะคะนะคู่ค่ะ เพื่อจะ move on ไปข้างหน้า การตัดสินใจครั้งสำคัญค่ะอย่าลังเลและโลเลค่ะตัดสินใจให้เด็ดขาดนะคะ พึ่งพาตนเองได้แล้ว นะ จะบุกบันฝ่าฟันไปข้างหน้า นะการงานมั่นคงแล้ว นะการตัดสินใจครั้งสำคัญค้นพบ ตัวตนของตนเองแล้ว รักลึกลับ ที่ผูกพันนะคะ จันทร์โฉมตรูพุธนงเยาว์ สิ่งที่ ปรารถนา ได้มาแล้วค่ะ ตั้งแต่วันที่ 5 ธันวาคม 2565 นะคะ ได้พบกับ มรดก ตกทอด จากการลงทุนความรัก นะ ลงทุน กับอีกคนที่เป็นมหาเศรษฐี กับอีกคนนะ ห่างกายแต่ใจไม่ห่างกันการตัดสินใจครั้งสำคัญ ค้นพบแล้ว คนที่ผูกพัน มีอุปสรรคปัญหา ที่ ต้องแก้ไขนะเพื่อที่จะได้ลาภ ความสุขสงบ จะมาเยือนนะก็คือคนไกลนี่แหละ ข่าวล่าช้า ที่รอคอย ยังห่างไกลอยู่นะ เดินหน้าต่อไปค่ะ คนรักที่มีอยู่ ก็ไม่ถูกใจ คนรักที่อยู่หนทางไกล ก็ยังส่งข้อความถึงกันอยู่ นะห่างกายแต่ใจไม่ห่างกันนะคะ รักที่ผูกพันค่ะ รักลึกลับค่ะ ค้นพบรู้จักตัวตนของตนเองแล้วค่ะ นะ เชื่อมโยงเครือข่ายถึงคนไกลนะคะ นี่ก็ติดต่อกันทางจิตอยู่ค่ะ 7 ปีค่ะ นะ รักลึกลับเร้นลับ การตัดสินใจครั้งสำคัญนี้ก็ ประสบความสำเร็จนะคะ กับการงาน ที่ติดต่อค้าขาย กับ คนต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นนะคะ คนใกล้และไกลเดินทาง มาสนับสนุน ณสถานที่ ที่ตนเองสำเร็จแล้ว กับธุรกิจ การงาน กับผู้มีประสบการณ์การค้าอาชีพนี้ ได้ ทำการงาน งานประจำค่ะงานนี้ ก็ได้บริหาร นะ7 ปีค่ะ ยังขาดการติดต่อกับ คนที่ผูกพันนะคะ ไปพบกับ บรมครูผู้อย่างรู้นะ ปรารถนา ที่จะ หวนกลับมา พบกันใหม่ คนไกลค่ะ คนไกลนั้น สุขเจ็ดอาจารย์เจ้านะเล็งไปที่ การห่างไกลกันนะห่างกายแต่ใจไม่ห่างกันค่ะ ส่งข้อความถึงกัน แล้วอีกคนเนี่ยรู้หรือไม่ละท่าน นะการตัดสินใจ แก้ไขปัญหา จะสำเร็จหรือไม่ติดตามกันต่อไป7 ปีนะคะนะเริ่มตั้งแต่ มฤตยูลึกลับเร้นลับนะคะโครงการระยะยาวค่ะ ปรารถนา จะได้ลาภ ลาภจะนำพาให้ได้พบกับความสุขสงบ ที่ใจค่ะนะคู่ค่ะในเรื่องคู่ อนาคตแล้วค่ะ โครงการ7 ปีนะคะ อนาคตค่ะ จะรีบไปไหน จะรีบไปไหน การแต่งงานมันเกินจะทนใช่ไหม จะขยายผล ออกไปนะ ถ้าเป็นลูกจ้างอยู่ ก็มีการเงินมาจับจ่ายใช้สอย ถ้ามีการงานมั่นคงแล้ว ก็มีโครงการได้ทำธุรกิจ หนักเหน็ดเหนื่อยแบกหามโชคดีขยันงานนี้ นะ มุ่งมั่นตั้งใจค่ะ คิดมากคิดเยอะคิดกับอดีตที่จบไปแล้วนะ พบรัก กับคนที่ ตนเอง แบก หนักเหน็ดเหนื่อยแบกหามมาคิดกับอนาคตที่ยังมาไม่ถึง นะ คิดแล้ว มุ่งไปที่การงานดีกว่าอย่างน้อย ก็ลงตัวแล้วนำพลังความคิดไปบริหารการงานต่อไปลงตัวแล้วกับงานนี้ แต่ในเรื่องความรัก ผิดหวัง นะ พบรัก กับคนที่เป็นพ่อไม้แม่ไม้ รักนี้ทำให้หงุดหงิด หัวใจนะฉุนเฉียว คิด <coughs> ทีไรก็หงุดหงิดนะ นะอย่างน้อยก็ ทำการงาน หนักเหนื่อย งานมั่นคงกัมมะนะคะ กับหุ้นส่วน กับความรู้ความสามารถนะงานนี้ตั้งแต่วันที่ 8 เมษายน 2565 ยาวไปถึง 1 ปีเต็มนะคะ การงานกับหุ้นส่วน ก็ยังคง มั่นคงอยู่ต่อไปนะคะ มีการเงินจับจ่ายใช้สอยนะ แต่ที่ผูกพัน เหนียวแน่นนะเหนียวแน่นนั่นก็คือคนห่างไกลค่ะ รัก ที่ผิดหวังค่ะ อนาคตยังมาไม่ถึงค่ะอยู่กับปัจจุบัน นะคะ ตั้งแต่วันที่ 7 เดือน 7 นี่แหละค่ะต่อยอดไป 7 ปีข้างหน้านั้น ยังมาไม่ถึงค่ะ พบรักที่ผูกพัน รักทางไกลรักออนไลน์จะติดต่อยังไงมันยากนะ เอารักที่มีณปัจจุบัน ทำให้ดีที่สุดค่ะนะ ค้นพบตัวตนของตนเอง ก็เมื่อสายอะนะ เพราะว่าต้องแก้ไขปัญหานะ ถึงว่า ต้องยังรู้ค้นพบตนเองนะปัญหาก็จะไม่หนักเหน็ดเหนื่อยแก้ไขได้ง่ายขึ้น Insight นะค้นพบตนเองแล้วฉายแสงสดใสมีกำลังใจที่จะสู้ต่อไปกับการงาน กับ สิ่งที่มีนะคะ Innocent ร่าเริงสดใสนะคะบริสุทธิ์ไร้เดียงสาเหมือนเด็กน้อย ร่าเริงเข้าไว้ค่ะ Discovery ค้นพบเส้นทางแล้วนะคะ นี่แหละ ค้นพบตัวตนของตนเองแล้ว ความสงบสุขก็จะ เข้าใจ และแก้ไข อุปสรรคปัญหา ที่ตนเองได้มาการเปลี่ยนแปลง ก็จะเกิดขึ้น นะ ไม่ช้าก็เร็ว Discovery ค่ะค้นพบตนเองก่อน ก็จะ เป็นกำลังใจให้หาหนทาง เส้นทางเดินของชีวิตนะคะ ค้นหาหนทางดับทุกข์ค่ะ